มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะฮ์มะดุฮูวะนุศ็อลลีอะลารอซูลิฮิลกะรีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบกับคุณผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์นะครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้อิสลามเป็นทางนำแห่งการดำเนินชีวิตของผู้ที่ศรัทธาครับขอบคุณต่อมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เรามีชีวิตประวิงลมหายใจของเรา เพื่อนที่รักของเราครับในเวลากลางคืนที่เราหลับไหลท่านเปรียบเสมือนกับการตายและเราก็อ่านดุอาหรือคำขอพรวจนะของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกกับเราว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอามาทะนาวะอิลัยฮินุชูรครับเป็นคำขอดุอาที่อยู่ในช่วงของการตื่นขึ้นมาครับหรือช่วงหนึ่งช่วงใดที่ตื่นมาจากการหลับจะเป็นช่วงหนึ่งช่วงใดก็ตามแต่ส่วนมากเราก็จะนอนในเวลากลางคืนซึ่งเป็นเวลาปกติที่อัลลอฮฺได้ทรงให้ความเงียบสงบเวลากลางคืนนั้นเป็นเวลาแห่งการหลับไหล แต่พี่น้องที่รักของเราครับการหลับของเรานั้นก็เปรียบเสมือนกับการตายนั่นแหละอะฮยานาเมื่อพระองค์ได้ทรงทำให้เรามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บะดามาหลังจากที่เราได้ตายนะครับในวจนะของท่านนบีนะครับบะดามานะครับมาตาก็คือตายนั่นแหละครับในภาษาอาหรับครับบะดามา อามาชนะวะอิลัยฮินุชูและยังพระองค์ที่เราจะกลับคืนไป ครับทีนี้เราก็อาจจะนอนบนผ้าห่มที่นุ่มๆผ้าที่นุ่มๆในเวลากลางคืน ครับแต่เราจะคิดเป็นประการใดถ้าหากว่า อีกคืนหนึ่งอีกวันหนึ่งที่นอนนุ่มๆผ้าห่มนุ่มๆเราไม่สามารถจะห่มได้แล้วแต่เราต้องหันมาเราต้องกลับมาห่มเป็นครั้งสุดท้ายห่อหุ้มร่างกายเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกับผ้าขาวสามผืนหรือเราเรียกผ้ากะฟัน ฉะนั้นพี่น้องที่รักของเราครับการเตรียมตัวไปสู่พระองค์การเดินทางครั้งนี้การเดินทางไปสู่อัลลอฮ์ต้องเตรียมเสบียงไว้นะครับเสบียงไม่ต้องใส่รถตู้ไม่ต้องใส่ตู้คอนเทนเนอร์ไปนะครับเสบียงที่ว่านี้คือเสบียงแห่งความดีเราจะกลับไปหาอัลลอฮ์เพราะหลังจากที่ถูกห่อหุ้ม ผ้าห่มนะครับหรือผ้าผืนบางๆหรือว่าผ้าขาวเนี่ยสามผืนนะครับ แต่ผู้หญิงอาจจะเป็นห้าผืนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับมุสลิมะก็เป็นผ้าเรียกว่าผ้าห่อศพนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าอามานความปฏิบัติไม่มีนะครับเราก็เป็นห่วงร่วมกันนะครับว่ากลับไปหาอัลเลาะห์ในสถานภาพที่ไม่มีอะไรไปเลยขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับให้เราได้มีโอกาสมีชีวิตอย่างชีวิตด้วยกับ เรานั้นมีอามานความดี สิ่งที่จะทำให้เกิดความดีงามครับนำไปสู่การเรียนความดีก็คือการเรียนรู้เพราะความรู้นั้นจะยังประโยชน์นะครับนำเรียนกับพี่น้องที่รักของเราก่อนนั้นนี้ว่าท่านกุบัยซอซอฮาบะห์ของท่านนบีอายุมากแล้วเนี่ยไปหาท่านนบีและท่านนบีก็แนะนำว่าท่านจะไม่เดินผ่านต้นไม้ใบหญ้าหรือแม้กระทั่งดินเหนียวที่เดินเหยียบย่ำไปเนี่ยนอกจากเขาจะขออิสติฆฟาร์ให้กับท่านด้วยกับการที่ท่านหลังจากที่ละหมาดซุบฮีเสร็จแล้ว อ่านดุอานะครับหรือวจนะของท่านนบีเป็นดุอาที่บอกว่า ซุบฮานัลลอฮัลอาซีมวะบิฮัมดิฮีครับซุบฮานัลลอฮัลอาซีมวะบิฮัมดิฮี ซุบฮานัลลอฮัลอาซีมวะบิฮัมดิฮีนะครับอ่านแบบนี้สามครั้งนอกจากต้นไม้ใบหญ้าเหล่านั้นที่เราเดินผ่านไป นั้นเขาจะขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้กับบ่าวผู้นั้นที่เสร็จสิ้นจากการละหมาดซุบฮีแล้วกล่าวแบบนี้ครับซุบฮานัลลอฮัลอาซีมวะบิฮัมดิฮีสามครั้งเนี่ย อัลลอฮ์จะทรงให้สรรพสิ่งเหล่านั้นขอดุอาอิสติฆฟาร์ให้กับเขาอินชาอัลลอฮ์ครับพระองค์ก็จะทรงตอบรับ พระรักของเราครับเรายังอยู่เรื่องของความดีฉะนั้นมีอีกประเด็นต่อมาก็คือวันนี้พูดคุยกันครับพี่น้องครับไม่มีใครหรอกนะครับที่ เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงจะพูดกันอยู่บ่อยๆครับว่า ไม่มีใครไม่ต้องการสิ่งตอบแทนหรือค่าตอบแทนหรือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ตอบแทนได้หลังจากที่คนคนหนึ่งได้ทำในสิ่งหนึ่งนั้นแล้วเช่นแต่งงานก็ต้องการมีบุตรนะครับได้สืบสายสกุลนะครับได้ทำให้บุตรบุตรหลานนั้นได้ขอดุอาให้อันนี้เป็นผลพวงเป็นกำไรที่ปรารถนาของผู้ที่เขา แต่งงานนะครับแต่หากว่าเราจะไม่ให้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับครับกับเรื่องของบุตรหลานแต่ทุกคนมีเป้าหมายอย่างนั้นอยู่แล้วหลังจากแต่งงาน ถ้าทำงานก็ต้องการเงินเดือนค่าตอบแทนอันนี้เป็นสิ่งที่ เข้าใจได้เข้าใจง่ายนะครับคนที่เรียนหนังสือนักเรียนนักศึกษา เสร็จสิ้นจากหนึ่งปีแล้วเป็นปีหน้านะครับอีกปีหนึ่งก็ต้องผ่านกระบวนการของสอบสอบในเทอมนั้นณเวลานั้นในภาคเรียนนั้นในภาคการศึกษานั้นไม่ว่าจะเป็นระดับของ การศึกษานะครับณช่วงในระดับใดก็ตามก็ต้องการสิ่งที่เป็นสิ่งที่ตอบแทนก็คือการที่ประสบความสำเร็จณ การเรียนนั้นๆ นะครับนี่คือความปรารถนาของมนุษย์ของผู้คนชาวนาชาวสวนชาวเกษตรก็ต้องการผลผลิตจากสวนจากไร่จากนา จากการที่เขาได้ลงทุนเพาะปลูกไป ทำการค้าก็ต้องการผลกำไรเพราะฉะนั้นครับนี้ เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้เข้าใจง่ายและก็เข้าใจได้ด้วยว่านี่คือสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนปรารถนาในสิ่งตอบแทนฉะนั้น การที่คนหนึ่งคนใดได้ศึกษาหาวิชาความรู้เขาจะได้อะไรตอบแทนล่ะ เพราะครับเขาจะได้ความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ พระองค์จะทรงให้เกียรตินะครับกับอัลลอฮ์จะทรงให้บรรดามาลาอิกะฮ์นั้นให้เกียรติแก่บรรดาผู้ที่เขาศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ไม่ว่าพี่น้องจะนั่งอยู่ที่ข้างหน้านะครับในขณะที่พี่น้องได้ชมครับกับรายการแบบนี้ก็ตามหรือเมื่อใดก็ตามที่พี่น้องได้ ไปเมื่อเราไปศึกษาหาวิชาความรู้นะครับจากเนื้อหาวิชาการหรือเมื่อใดก็ตามที่เริ่มต้นจากการหาวิชาความรู้จากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีจากการเรียนรู้จาก บรรดาคณาจารย์ต่างๆหรือจะอ่านจากอัลกุรอานจะอ่านกุรอานก็ตามทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่ปัจจัยที่ทำให้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย มีวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับที่เป็นหะดีษนะครับท่านซอฮีฮ์ของอิหม่ามบัยฮะกีครับได้รวบรวมไว้เช่นกันท่านอิหม่ามอิบนุมายะห์ครับอิบนุฮิบบานนะครับก็ได้รวบรวมไว้เช่นกันนะครับจากเรื่องของคุณค่าของหรือความประเสริฐของการศึกษาหาวิชาความรู้ครับ ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านหนึ่งครับที่ชื่อท่านอบูดารดะรอฎิยัลลอฮุอันครับซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษนี้ครับวายาอาฟีหะดีษอบีดารดะรอฎิยัลลอฮุอันนะครับหะดีษนี้วจนะนี้จากท่านนบีที่ได้แนะนำเนี่ย นะครับหรือท่านอบูดารดะได้ยินเนี่ยเป็นนะครับก็มาจากคำแนะนำหรือท่านได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครับว่ากอลาซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล มันซะละกะตอรีกันยันตะมิซูฟีฮิลอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮู ตอรีกันอิลันญันนะติ วะอินนัลมะลาอิกะตะลาตะดะอูอาจานิฮะตะฮะลิตอลิบิลอิลมิริดอ บิมายัสตะอูฟะอินนัลอาลิมะลายัสตัฆฟิรุละฮู มันฟิสสมาวาติวะมันฟิลอาร์ดิฮัตตันยะตานิฟิลมาอิวะฟาตลุลอาลีมินอะลันอาบิดีนะครับในวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับนั่นก็คือ บุคคลใดที่เดินทางมุ่งไปหาความรู้หรือบุคคลใดที่เขาแสวงหาความรู้นะครับถ้าหากว่าเขาเดินทาง เขาจะได้รับสิทธิ์อย่างดีนะครับ อย่างไรครับอัลลอฮ์จะทรงให้เขาพบกับความราบรื่นต่อหนทางไปสวรรค์ ใครก็ตามที่เขามุ่งหวังหาความรู้โดยให้ความรู้ที่มีความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ สวรรค์จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาซึ่งอย่างที่เรียนกับพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับว่าไม่มีใครที่ทำอามานความดีการปฏิบัติหวังความพอพระทัยจากอัลลอฮ์และเขาไม่ต้องการสวรรค์เพราะสวรรค์นั้นเป็นการตอบแทนให้กับบรรดาผู้ที่เขานั้นอินนะลินมุตตะกีนะมาฟาซา บรรดาผู้ที่เขายำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับเป้าหมายของเขานั่นก็คือสวรรค์แท้จริงผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะแล้วก็คือผู้ที่เขานั้นยำเกรงต่ออัลลอฮ์หนึ่งจากนั้นที่จะทำให้เขามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ก็คือการแสวงหาวิชาความรู้ครับ แล้วก็จะทำให้หนทางไปสวรรค์นั้นง่ายดายมากๆครับ ทำให้หนทางไปสู่สวรรค์ง่ายดายเหลือเกินอะไรต่อไปครับพี่น้องที่รักของเราครับจากสิทธิพิเศษที่อัลลอฮ์จะทรงให้บุคคลที่เขานั้นแสวงหาวิชาความรู้นะครับมาลาอิกะฮ์ก็จะกางปีกของตนคลุมให้กับบุคคลที่แสวงหาความรู้ก็คือจะได้ความอบอุ่นความร่มรื่นความร่มเย็นเป็นสุขมาลาอิกะฮ์ก็ยังลดปีกให้เขา ปีกของมาลาอิกะฮ์นั้นหมายถึงครับเกียรติยศของบรรดามาลาอิกะฮ์นะครับนั่นคือเกียรติของมาลาอิกะฮ์แต่เขาก็ยังนอบน้อมคนที่เรียนศึกษาหาวิชาความรู้แม้กระทั่งมาลาอิกะฮ์ก็นอบน้อมยอมที่จะสยบปีกให้กับเขา ครับสำหรับผู้ที่แสวงหาความรู้ครับในสิ่งที่เขาได้แสวงและพระองค์ก็ได้ทรงให้ความปรีดา ในสิ่งที่เขาคือให้ได้รับความรู้นะครับ และอะไรต่อไปครับมาลาอิกะฮ์ได้สยบปีกกับเขาให้เกียรติกับเขาหนทางไปสู่สวรรค์เป็นเรื่องง่ายนะครับและก็สรรพสิ่งทั้งหลายในฟากฟ้าและแผ่นดินแม้กระทั่งปลาในน้ำนกบนฟ้าปลาในน้ำหรือปลาในน้ำต่างก็ขออภัยโทษหรืออิสติฆฟาร์ครับต่ออัลลอฮ์นะครับขอให้กับผู้ที่เขานั้น แสวงหาวิชาความรู้และพี่น้องที่รักของเราครับ ความเลิศเลิศของผู้ที่มีความรู้นั้นเหนือนักธรรมอิบาดะห์ครับดุจดังความเลิศของแสงดวงจันทร์ ที่เหนือแสงของดวงดาวทั้งหลายและพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับเหล่าบรรดาผู้ที่มีความรู้นั้นไม่ใช่หมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งแต่ใครก็ตามที่เขานั้นแสวงหาวิชาความรู้เขาอยู่ในนัยยะของผู้ที่รู้และเขาได้อะไรเอ่ย ครับผู้ที่แสวงหาความรู้ทั้งหลายถือเป็นทายาทของบรรดานบีก็คือได้กำลังได้รับมรดกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบรรดานบีทั้งหลายครับที่มิได้ทิ้งไว้เลยแม้แต่เพียงดีนาร์เดียว หรือได้รับหรือเป็นมรดกแต่สิ่งที่ท่านปนั้นทิ้งไว้ก็คือการให้ก็คือความรู้การทิ้งว่าความรู้เป็นมรดกดังนั้นบุคคลใดที่ ถือเอาความรู้ก็ถือได้ว่าเขาได้รับความรู้อย่างมั่งคั่งก็คือนี่คือมรดกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวันนี้หากว่าเราแสวงหาวิชาความรู้หนทางสวรรค์ง่ายมาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้อิสติฆฟาร์ให้และก็เป็นคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของท่านนบีหรือบรรดานบีหรือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับวันนี้จากลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
มาชาอัลลอฮ์ อัลลอฮุอักบัร